ปฏิวัติตั้งเป้าช่วยเมืองทองคว้าถ้วยแชมป์ให้ได้ในซีซั่นนี้ ไมค์ปฏิวัติลั่นเป้าหมายขอเป็นแชมป์กับเมืองทองสักถ้วยในซีซั่น 2022-2023 โฟกัสด้วยความมั่นใจเต็มที่ก่อนเฝ้าเสาเลข 2 หวังคัมแบ็กสีเสื้อทีมชาติไทยอีกครั้งในอนาคต หลังจากที่เมืองทองยูไนเต็ดทีมอันดับ 10 แห่งศึกไทยลีก 2022-2023 ได้ทำการคว้าตัวปฏิวัติคำไหมผู้รักษาประตูฝีมือฉกาจที่ยืมตัวมาจากทรูแบงคอกยูไนเต็ดเข้ามาเป็นมือหนึ่งในถิ่นธันเดอร์โดมสเตเดียมเพื่อสู้ศึกในเลกที่ 2 ที่จะเปิดฉากในวันที่ 21 มกราคมนี้ โดยปฏิวัติคำไหมมือกาววัย 28 ปีได้ให้สัมภาษณ์ถึงเป้าหมายของตัวเองว่าผมรู้สึกเป็นเกียรติและดีใจที่เมืองทองมีความเชื่อมั่นดึงเรากลับมารู้สึกดีใจมากๆการมาที่นี่ผมตั้งเป้าหมายอยากได้สักหนึ่งแชมป์ในช่วงเลก 2 โดยเฉพาะฟุตบอลถ้วยแน่นอนว่าผมมีความหวังที่อยากจะกลับไปติดทีมชาติไทยเริ่มเลยต้องเรียกความมั่นใจให้กับตัวเองก่อนและสร้างความมั่นใจให้เพื่อนร่วมทีมและโค้ชให้มั่นใจในตัวเราก่อนผมจะพยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดผมอยากฝากแฟนบอลกิเลนผยองติดตามเชียร์และให้กำลังใจพวกเราผมและเพื่อนๆจะพยายามทำให้เต็มที่สุดๆจะทำผลงานให้มันดีที่สุดครับเจ้าไม้เก่าปิดท้าย สำหรับเมืองทองยูไนเต็ดมีคิวกลับมาออกสตาร์ทเลก 2 นัดที่ 16 โดยการยกพลบุกเยือนลำปาง FC ในวันเสาร์ที่ 21 มกราคม 2566 ที่สนามกีฬากลางจังหวัดลำปาง หนองกระทิง เวลา 18 นาฬิกา วันกู้ศรัทธาตัดเกตข้างทีมชาติไทยไล่ถลุงมาเลเซีย 3-0 ลิ้วชิงอาเซียนคัพ 2022 ตัดเกตข้างทีมชาติไทยในเกมเปิดบ้านสอนบอลมาเลเซีย 3-0 ทะยานชิงอาเซียนคัพ 2022 กับเวียดนาม โดยเมื่อวันที่ 10 มกราคมที่ผ่านมาหลังจากที่ทีมชาติไทยเปิดบ้านชนะมาเลเซีย 3-0 ในศึก AFF อาเซียนคัพ 2022 รอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 ทำให้สกอร์รวม 2 นัดพลิกกลับมาแซง 3-1 เข้ารอบชิงชนะเลิศเป็นครั้งที่ 10 ไปพบกับทีมชาติเวียดนามในวันที่ 13 มกราคมนี้ ณ มีดินสเตเดียม เวลา 19:30 น.โดยผลของการตัดเกรดแข้งทีมชาติไทยในนัดนี้มีดังนี้ กำพลปฐมอรรถกุล 8 คะแนน จ่ายบอลพลาดไป 1 จังหวะ แต่ที่เหลือเซฟลูกสำคัญทั้งยากและง่ายได้หมด ศศลักษณ์ไหประโคน 7.5 เล่นหลากหลาย ขยับเข้ามาด้านใน ทดแทนธีราทรได้ มีส่วนร่วมทั้งเกมรับและรุกเยอะ ธีราทร บุญมาทัน 8.5 แอสซิสต์ให้ธีรศิลป์ แดงดาหม่งแดนกลางเก็บเรียบครึ่งหลังประคองเกมได้ดี พรรษา เหมวิบูลย์ 8 หายเจ็บกลับมาลงสนามได้ทำให้แนวรุกมาเลเซียเล่นเกมที่ถนัดได้ยาก สารัชอยู่เย็น 8 ช่วยสนับสนุนเกมรับ รุก ตลอด คอยเชื่อมเกม เสียบอลยาก พีรดล ฉ่ำรัศมี 7.5 เชื่อมเกมแดนกลางได้ดี มีโอกาสยิงไกล ธีรศิลป์ แดงดา 8 ทำ1ประตูในครึ่งแรก ยังคงไว้ใจได้เสมอ ในเกมที่ต้องการความแตกต่าง ก่อนถูกเปลี่ยนตัวออกหลังจบครึ่งแรก บดินทร์ ผาลา 8 มีจังหวะเลี้ยงตัดเข้าใน แต่ยังทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอัน แต่ครึ่งหลังใช้โอกาสไม่เปลือง หาช่องยิงประตูที่2ให้ไทยจนได้ กฤษดากาแมน 8 นิ่ง เก็บจังหวะลูกกลางอากาศ และลูกเท้าสู่เท้ามาเลเซียได้หมด สุพนันท์บุรีรัตน์ 7.5 เกมรับเก็บเรียบ เกมรุกมีจังหวะเติมสุดเส้น ได้เปิดสวยๆหลายครั้ง เอกนิษฐ์ปัญญา 7.5 พลิกหลบผู้เล่นมาเลเซียสวยๆหลายครั้ง โดดเด่นขึ้นกว่าจากทุกนัด ที่เล่นในรายการนี้ แถมยังจ่ายย้อนให้บดินทร์ยิงประตูที่2สุดฉลาด ผู้เล่นตัวสำรอง อดิศักดิ์ไกรสอน 8 ที่เด็ดตัวสำรอง เก็บบอลดี ทำประตูที่3ให้ทีมชาติไทย วีรเทพป้อมพันธ์ 7 ทดแทนกองกลางตัวจริงได้ไร้รอยต่อ เกมแดนกลางไม่เป็นรอง สุมัญญาปุริสาย 7 มีลูกเก๋า จังหวะเติมสวยๆ และจ่ายเพื่อให้ลุ้นทำประตู จักรพันธ์ไพสุวรรณ 7 ลงมาทำหน้าที่ในช่วงท้ายเกมตามเป้า เฉลิมศักดิ์อักขี 7 ลงมาทำหน้าที่ในช่วงท้ายเกมตามเป้ากระหึ่มเอเชีย PSG ประกาศวันอุ่นเครื่องเมสซี่ดวลโรนัลโดครั้งแรก แฟนๆเอเชียเตรียมชมลิโอเนลเมสซี่ดวลคริสเตียโนโรนัลโดบนเวทีเอเชียครั้งแรก สโมสรปารีสแซงต์แชร์แมนทีมยักษ์ใหญ่แห่งเมืองน้ำหอมฝรั่งเศส ประกาศแมตช์อุ่นเครื่องพบกับทีมออลสตาร์ของทีมอัลฮิลาลและอัลนาเซอร์ในวันที่ 19 มกราคมนี้โดย PSG จะนำทัพโดยลิโอเนลเมสซี่แนวรุกแชมป์โลก 2022 ผนึกกำลังคิลิยัน เอ็มบัปเป้ เนย์มาร์ดวลกับทีมออลสตาร์ลีกซาอุดิอาระเบียที่นำทัพโดยคริสเตียโนโรนัลโด โดยจะเป็นการดวลกันครั้งแรกระหว่าง2แนวรุกเบอร์หนึ่งของโลกบนแผ่นดินเอเชีย สำคัญมากๆ ธีราทรกำชับสิ่งสำคัญแข้งทีมชาติไทย หวังพรุ่งนี้จะเป็นวันที่ดีของทีม ธีราทร บุญมาทัน แบ็กซ้ายคนเก่งของทีมชาติไทย ออกมากำชับถึงสิ่งสำคัญกับเพื่อนร่วมทีมก่อนดวลเดือดมาเลเซียในศึกอาเซียนคัพ 2022 รอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 โดยในห้องแถลงข่าวสนามธรรมศาสตร์ฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนจัดการแถลงข่าวก่อนการแข่งขันรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 คู่ระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติมาเลเซียโดยการแถลงข่าวครั้งนี้นำโดยมาโน่ โพลกิ้งหัวหน้าผู้ฝึกสอนพร้อมด้วยธีราทร บุญมาทันกัปตันทีมทั้งนี้ธีราทร บุญมาทันกัปตันทีมชาติไทยได้กล่าวว่าก่อนอื่นต้องขอขอบคุณแฟนบอลชาวไทยทุกคนที่เข้ามาสนับสนุนทีมในเกมวันพรุ่งนี้อยากให้เข้ามาเชียร์และสุดท้ายก็อยากให้ทีมชาติไทยผ่านเข้ารอบชิงไปให้ได้ เราพยายามมีสมาธิกับเกมในวันพรุ่งนี้ให้ได้หวังว่าจะเป็นวันที่ดีของเรา สำหรับช้างศึกทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติมาเลเซียในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน 2022 รอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 ในวันที่ 10 มกราคม 2566 เวลา 19:30 น.สะเทือนถึงทัพช้างศึกลือหนักทีมยักษ์พรีเมียร์ลีกจ่อคว้าจูดเบลกองหน้าลูกครึ่งไทย หลังจากมีการยืนยันออกมาแล้วว่าจูซุนซับเบลกองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษวัย 18 ปีตัดสินใจไม่ต่อสัญญาและแยกทางกับต้นสังกัดเชลซีเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมกับมี4ทีมพรีเมียร์ลีกอังกฤษรวมถึงทีมจากบุนเดสลีกาเยอรมันยื่นข้อเสนอเข้ามาให้กับกองหน้าดาวรุ่งลูกครึ่งไทยล่าสุดสื่อในอังกฤษรายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่มีเป๊ป กวาร์ดิโอลาคุมทัพอยู่นั้นกำลังจะได้ตัวจูซุนซับเบลไปร่วมทีมในเร็วๆนี้ โดยความสามารถของจูซุนซับเบลที่มีร่างกายสูงบวกกับมีความแข็งแกร่งแถมยังมีทักษะและการเล่นที่รวดเร็วที่สำคัญมีสัญชาตญาณของกองหน้าการเข้าจบสกอร์ที่เฉียบคมจึงเป็นเป้าหมายสำคัญของเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือเรือใบสีฟ้าที่จะคว้าตัวไปร่วมทีมซึ่งหากแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ตัวจูซุนซับเบลไปร่วมทีมย่อมส่งผลต่อทีมชาติไทยที่กำลังหวังจะได้ตัวกองหน้าลูกครึ่งไทยรายนี้มายืนเป็นแดนหน้าให้กับทีม โดยเป๊ป กวาร์ดิโอลาคือกุนซือที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการปั้นนักเตะและดึงศักยภาพของผู้เล่นออกมาใช้ได้อย่างเต็มเปี่ยมหากจูซุนซับเบลไปอยู่ในมือของเป๊ป กวาร์ดิโอลามีโอกาสสูงที่เขาจะมีชื่อกลับไปติดทีมชาติอังกฤษอีกครั้งและนั่นจะทำให้โอกาสที่แฟนบอลไทยจะได้เห็นจูซุนซับเบลมายืนล่าตะข่ายในแดนหน้าให้กับทัพช้างศึกก็น้อยลงไปทันที สำหรับจูซุนซับเบล คือกองหน้าตัวความหวังที่จะเข้ามาเติมเต็มจังหวะการจบสกอร์ของทีมชาติไทย เพื่อยกระดับทีมไปลุยฟุตบอลโลกครั้งแรก และมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทย ก็อยู่ระหว่างที่คอยติดตาม และดำเนินการในเรื่องนี้